สวัสดีครับ ผมชื่อเมธาเกรียงปริญญากิจครับผม ตอนนี้ก็ทำอยู่หลาย ๆ อย่างครับ จริง ๆ ด้านหนึ่งก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักร Living Stream กรุงเทพนะครับ ดูแลด้านดนตรีแล้วก็ด้านสื่อออนไลน์ที่อยู่ภายในนั้น แล้วขณะเดียวกันก็มีบริษัทของตัวเองที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาแล้วก็สอนเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียสำหรับธุรกิจ แล้วก็ยังมีโรงเรียนดนตรีสำหรับคริสเตียนนะครับสำหรับการนมัสการที่ชื่อว่า Worship Plus อยู่ที่สยามสแควร์ด้วยครับ เป็นที่ที่เราอยากจะ สนับสนุน พี่น้องนะครับที่เป็นคริสเตียนหรือว่าจริงๆจะไม่เป็นก็ได้ หลายคนที่ อยากจะเล่นดนตรี แต่ไม่ได้อยากจะเล่นถึงขั้นไปสอบเกรด หรือว่าเป็นดาราเหมือนอย่างที่โรงเรียนดนตรีข้างนอกเขาสอนกันอยู่ แต่อยากจะใช้เพื่ออยากจะร้องเพลงอยู่ที่บ้าน หรือว่าบางคนมีกลุ่มที่บ้านเล็กๆที่อยากจะใช้เพลงที่จะร้องเพลงร่วมกัน แต่ว่าเล่นดนตรีไม่เป็นนะครับ บางคนเป็นผู้ใหญ่จะไปเรียนโรงเรียนดนตรีที่อื่นก็รู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจเพราะมีแต่เด็กๆเท่านั้น การที่มาที่นี่ก็เป็นที่ที่เรารู้สึกสบายใจปลอดภัย ที่เราจะสอนอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็อะไรที่จำเป็นเราก็สอนอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเรียนนะครับ ภายใต้บรรยากาศที่สบายๆครับ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่ทุกคนที่มาเรียนที่นี่ก็จะได้กลับไปแล้วก็จะใช้เป็นประโยชน์สำหรับงานของพระเจ้านะครับ ทั้งที่บ้านทั้งส่วนตัวทั้งในระดับคริสตจักรร่วมกัน พระคัมภีร์ที่ชอบมาตลอดเลยตั้งแต่สมัยเพิ่งจะเชื่อพระเจ้าด้วยตัวเองจริงๆ ก็คือเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่บอกว่าพอเรารู้แผนงานที่เรามีสำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า นะครับ เป็นข้อคัมภีร์ที่อยู่ในดวงใจมากเลย เพราะว่า เป็นพระสัญญาของพระเจ้าในทุกครั้งที่ท้อแท้ในทุกครั้งที่รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไป แต่ว่าเรามั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้ารู้อนาคตสำหรับเรา พระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับเรา แล้วก็เป็นกำลังใจในการที่เราจะก้าวดำเนินต่อไปด้วยความมั่นใจ ในพระเจ้าของเรา การแต่งเพลง ขึ้นอยู่ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ คือคนที่แต่งเพลงเนี่ยก็จะบางครั้งเราแต่งเพลงตาม คำสั่งแต่งเพลงตามโจทย์ที่คนอื่นให้เรามา ซึ่งมันก็จะมีความท้าทายอย่างหนึ่ง เพราะว่าบางครั้งถ้าเราอิน ถ้าเราเข้าใจสิ่งที่เราต้องการเขียนเป็นอย่างดี มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากนัก แต่บางครั้งต้องมาทำความเข้าใจ หรือต้องพยายามที่จะเป็นบางอย่าง ซึ่งเราไม่ได้เป็นเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากนิดหนึ่ง แต่สิ่งนึงที่ผมชอบมากกว่าก็คือการเขียนเพลงที่เป็นเพลง เพลงคริสเตียน เพลงสำหรับการใช้นมัสการพระเจ้าในคริสตจักร ซึ่งเป็นสิ่งที่มันเป็นชีวิตของเรามากกว่า ทำให้การเขียนออกมาเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอิน เราเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนั้นจริงๆนะครับ ก็จะเป็นความยากความง่ายกันคนละแบบ ก็ในส่วนของเพลงคริสเตียนที่ผมแต่งมาก็มีอยู่หลายๆเพลง นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะดูละเอียดเนี่ยก็มีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมเวอร์ชิปเปอร์ ดอท คอม ก็สามารถไปดูได้ ในนั้นผมก็รวบรวมเพลงต่างๆที่เคยแต่งเอาไว้นะครับ บางครั้งเป็นเทศกาลต่างๆก็แต่งไว้บ้าง หรือว่า บางช่วงขยันแต่งเพลงก็แต่งไว้หน่อย ก็มีหลายๆเพลงด้วยกัน บางเพลงคนจะคุ้นเคยกันดี แต่ว่าถ้าถามเพลงที่ชอบเนี่ยก็มีอยู่ สองสาม เพลง ที่อยู่ในนั้นนะครับ ก็เพลงหนึ่งก็ชื่อว่า แม่น้ำแห่งพระคุณ เป็นเพลงที่จะพูดถึงการที่เราเข้ามาแล้วก็พักในพระเจ้า ให้พระเจ้านั้นเติมเราด้วยความรักจริงๆตรงนั้น นะครับ เอ่อเพลงข้างนอกเนี่ยจริงๆก็ เคยแต่งไว้แต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ ตอนที่ผมทำงานดนตรีที่อยู่ในแวดวงข้างนอกเนี่ยจะเป็นงานลักษณะของงานเบื้องหลัง งานเรียบเรียง งานเล่นดนตรีมากกว่านะครับ ส่วนเพลงที่แต่งออกไปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่เน้นเครื่องดนตรีเป็นหลัก เช่นเพลงพวกเพลงไตเติ้ลละคร เพลงโฆษณา บ้างนะครับ แต่ก็มีเพลงหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นเพลงแจ้งเกิดอันหนึ่งก็คือตอนนั้นที่ ตั้งวงเฉพาะกิจขึ้นมาใน Love Is Volume วัน ซึ่งออกคู่กับวุฒิวงศ์สรรเสริญนะครับ ก็ชื่อเพลงคอย ซึ่งเป็นซิงเกิลนะครับ ออกมาเพลงแรกแล้วก็หายไปเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ที่เธอและฉันอยู่ใกล้ คิดถึงเมื่อวันที่จาก ที่
แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าไปที่ไหนที่ไหนก็ยังมีคนพูดถึงเพลงนี้อยู่นะครับ ก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง นะครับ แต่เพลงนั้นก็อีกเช่นกันที่ เนื้อหา ใจความของเพลงนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระคัมภีร์ตอนหนึ่งเหมือนกัน
ในที่ที่เราห่างไกล เฝ้าคิดรอคอยว่าวันไหน จะเจอ ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยน ชีวิต
การนมัสการเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตมากกว่าคือหลายครั้งเราคิดว่าการนมัสการพระเจ้าของคริสเตียนเป็นเรื่องของการที่ต้องไปโบสถ์ไปคริสตจักรไปร้องเพลง นะครับแต่จริงๆแล้วนั่นเป็นเพียงแค่การแสดงออกด้านหนึ่งแค่นั้นเองแต่จริงๆการนมัสการพระเจ้าคือการที่เรา รู้จักกับหัวใจของพระเจ้าแล้วทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เหมือนกับพระคัมภีร์ในโรมบทที่สิบสองได้บอกไว้ว่าให้เราถวายชีวิตของเรา นะครับเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตสำหรับพระเจ้าจริงๆสิ่งที่พระเจ้าต้องการไม่ใช่แค่การปฏิบัติของเราแต่ว่าเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเราที่เราจะใช้ชีวิตยังไงที่จะเป็นอย่างที่พระเจ้าพอใจมากกว่า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดีและพระองค์นั้นได้ทำสิ่งที่ดีอัศจรรย์มากมายในชีวิตของเรานะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าน้อยครั้งเหลือเกินที่พระเจ้าทำอะไร ที่สำคัญกับชีวิตของเราแล้วเราจะ ขอบคุณ หลายครั้งเราขอบคุณในใจแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่จะแบ่งปันเรื่องนี้ออกไปกับบุคคลภายนอก นะครับผมได้ยินเรื่องราวการอัศจรรย์มากมายที่พระเจ้าทำในชีวิตของพี่น้องหลายคนแล้วก็หลายครั้งก็เสียดายว่าทำไมเรื่องเหล่านี้คนรู้น้อยเหลือเกินเพราะว่าถ้าเกิดคนอื่นรู้ว่าพระเจ้าของเราดีขนาดนี้เนี่ยนะครับหลายคนคงจะเข้ามาแล้วก็สามารถที่จะรับเอาความรักของพระเจ้าเช่นเดียวกันกับที่เรามีอยู่ นะครับเพราะว่าเชื่อว่าพระเจ้านั้นดีสำหรับคนไทยทุกๆคน แล้วก็อยากให้คนไทยทุกๆคนนะครับได้มารู้จักกับพระเจ้าที่แสนดีนี้นะครับเริ่มต้นจากชีวิตของเราเรื่องใกล้ตัวง่ายๆที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราแบ่งปันบอกเล่าออกไปเดี๋ยวนี้เรามีสื่อมากมายนะครับทั้ง Facebook ทั้งสื่อต่างๆบางคนชอบเขียนบางคนชอบเล่าเรื่องนะครับมีสื่อต่างๆมากมายที่เราจะสามารถพูดถึงความดีงามของพระเจ้าใช้ให้เต็มที่เพื่อที่คนอื่นนั้นจะได้เห็นว่าพระเจ้าของเราดีขนาดไหนครับ